น็อตดูน็อตตรงเลยใช่ไหมอืม
รูน็อตเนิร์ดอะไรตรงเป๊ะ
แต่ผมมันเป็น
ใช้งานจริงทุกอย่าง
แต่ผมมันเป็นกันชนบิ๊กไง
อ่า คือ
พี่ต่อก็
ครับ
ตะแกรง GT ตัวนี้เป็นคู่ตัวมันเลยเหรอ
เอ่อถ้ารุ่นไฟกลม
แกรง
ไฟกลมอ่ะจะตะแกรงนี้ทุกตัวนะครับจะต่างกันที่โลโก้หน้า
อ๋อ
โลโก้หน้าก็ตาม generation เลย
อืม
จะมี DX มี GL มี SE มี SX และมี GT
อืม
GT เนี่ยไม่ใช่รถซิ่งนะ GT สมัยก่อนเป็นรถ touring อ่า GT แย่ย่อมาจาก Grand Touring ก็คือเป็นรถที่ว่าวิ่งสำหรับท่องเที่ยวหรืออะไรประมาณนี้
อ๋อ GT GT นี่
ใช่
ย่อมาจาก Grand Touring
ใช่ เพราะฉะนั้นภายในก็คือจะหรูหรา
อืม
กว่ากว่าชาวบ้านเขานะครับภายในก็อาจจะมีอ่าเบาะปรับระดับได้สี่ทิศทาง
อืม
ภายในเป็นลายไม้อะไรพวกนี้
อ๋อ อ๋อเน้นหรูหน่อยอย่างเงี้ยเหรอเน้นหรู
เน้นหรูครับสมัยก่อน GT คือ Grand Touring อ่า
รถคือรถท่องเที่ยว
คือคือรถท่องเที่ยวรถแบบว่าขับชิวๆ
อ๋อ
อ่า GT ไม่ใช่รถซิ่ง
GT คือผมผมก็สงสัยมานานแล้วไอ้ GT เนี่ยคือมันย่อมาจากอะไรเนี่ย เนี่ยความความรู้เลย
Grand Touring ครับ อ่า Grand Touring
ความรู้เลย
แต่มันก็มีแปลงติดหน้า
ใช่
ทุกรุ่นนะ
แต่แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นจุดสูงสุดของของคลาสของรถรุ่นนั้นๆ
อืม เคเจ็ดสิบ
อ่า อย่าง DX ก็คือเป็นรุ่น low GL ก็คือรุ่นออปชันเสริมขึ้นมาหน่อยนึง
อ่าอ่า
อ่า SE SX ก็อาจจะมีออปชันพวกต่างต่างเรื่องเครื่องยนต์ต่างอะไรพวกนี้ รหัสตัวถังอาจจะต่างกัน
คือคืออย่างงี้พี่ถามนิดนึงพี่พี่ต่อ
ครับ
เอ่อไอตัว เอ่อ KE เจ็ดสิบเนี่ย
ครับ
ไอตัวแรกเนี่ย
ครับ
คือมันมี เอ่อ
โฉมแรกเลยคือไฟกลม
เออไก่กงเขาสังเกตจุดสังเกตเลยพี่จุด
จุดสังเกตเลยคือหน้าไฟกลม
อ่า
กันชนเป็นกันชนเล็ก
อ่า
อ่า กันชนเป็นเล็กๆแต่เป็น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 สแตนเลสเงาเงาๆนะ
อ่า อ่า
อ่า อันนี้คือจุด อันนี้ตัวแรกเลย
บางบางบางคันอ่ะเขาแปลงมาเขาแปลงคือต้องดูไงพี่
คือจุดหลักๆนะครับ ระหว่างเหลี่ยมเล็กไฟกลมมันจะใกล้เคียง
อ่า
สังเกตภายใน
อ่า
ถ้ารุ่นแรกจะเป็นภายในสีดำ
อ๋อ
นะ แล้วก็จะมีภายในสีน้ำตาล แต่สีน้ำตาลจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน
อืม
นะ
ครับ
อันนี้คือจุดจุดสังเกตแรก
ได้
พอมาเป็นตัวที่สองตัวที่สองเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเหลี่ยมเล็ก
อ่า
เหลี่ยมเล็กก็คือจะเป็นไฟดวงเดียว
จะเป็น
เป็นไฟไฟหลุมเหมือนกัน แต่จะเป็นไฟดวงเดียวข้างละดวง
อ่า อ่า
อันนี้เหลี่ยมเล็กเอ่อเครื่องยนต์ช่วงล่างทุกอย่างจะเหมือนกับไฟกลมนะครับ
อ่าครับ
แต่ภายในจะเปลี่ยนเป็นละ เปลี่ยนเป็นอ่าสีน้ำตาลอ่อน
น้ำตาลอ่อน
อ่า แล้วก็จะมีรุ่นที่ว่ามีวัดรอบกับไม่มีวัดรอบ
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่
อ่า อ่า ตัวนี้ตัวนี้มีมีทั้ง
เออ
DX และ GL นะ ไม่ต้องไปเถียงกันว่า
คือ
DX ไม่มีวัดรอบ GL มีวัดรอบอะไรไม่ใช่
คือ คือ คือตัวตัวสุดท้ายจะเป็น GT
จุดสูงสุดคือ GT
จุดสูงสุด GT อ๋อ
อ่า เหมือนเหมือนเหมือนรถยุค เหมือนรถทุกวันนี้ อ่าที่ว่ามีอ่ายกตัวอย่างเหมือนอ่าโตโยต้ามีรุ่น J มีรุ่น
อา อ๋อ ครับ
G มีรุ่น E มีรุ่น S อะไรประมาณนี้
อ๋อ
ประมาณหนึ่ง
เข้าใจพี่
อ่า แล้วทีนี้พอเป็นเหลี่ยมใหญ่
อืม
เหลี่ยมใหญ่จุดจุดสังเกตหลัก ๆ เลยคือ ไฟหน้าจะเป็นเหลี่ยมใหญ่เต็มละ และกันชนมันจะมีทั้งกันชนสแตนเลสและกันชนเขาเรียกว่า
อา
big nose
อ๋อ
อ่าอ่า big bumper
อ๋อ
อ่า ก็คือจะมีกันชนพลาสติกที่เป็นกันชนใหญ่ อ่า แล้วก็จุดโช้คจุดโช้คยึดโช้คจะไม่เหมือนกันละ
อา
ช่องลมหูช้างจะไม่เหมือนกันประตูจะไม่เหมือนกันและคู่หน้า
เหมือนกัน อา อา
อ่า แผงประตูจะภายในจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม
อา
อ่า
แล้ว แอ ตัวสุดท้ายที่จะเป็นไอ้นั่น ขยับรุ่นเป็น เป็น TE71 เนี่ย
ตัว เอ่อตัวเจ็ดสิบสุดท้ายคือหน้าเท
หน้าเท
หน้าเทตัวนี้มีรุ่นพิเศษด้วยนะ
อือ ๆ
รุ่นพิเศษคือจะเป็นอ่าหนึ่งจุดห้า GL ก็คือได้เครื่องพันห้าแล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นดิสหลังมาจากโรงงานเลย
อืม โอ้โฮ วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยพี่แน่นเลยวันเนี้ย
ก็ อ่า
วันนี้ เจอพี่ต่อเต็ม ๆ
อ่า จุดจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นหน้าเทคือมือเปิดประตูจะเป็นสีดำ
อ๋อ
อ่า ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะมือเปิดเป็นคมเป็นเป็นสแตนเลส
เป็นโครเมียม สเตนเลส
อ่า เป็นสีเงาเงาสแตนเลส
อ๋อสีอ๋ออืม
อ่า ไฟท้ายก็จะไม่เหมือนกันละเหลี่ยมเล็ก
อา
ไฟกลมไฟท้ายเหมือนกันเหลี่ยมใหญ่กับหน้าเท ไฟท้ายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
คือสมัยก่อนเนี่ย รุ่นไหนพี่นิยมเป็นแท็กซี่มากที่สุดเลย?
แท็กซี่จริง ๆ อ่ะ
อา
คือตัวเหลี่ยมใหญ่
เหลี่ยมใหญ่
กับหน้าเท
อา
อ่า เพราะว่าณตอนนั้นมีเครื่องหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าแล้ว
อา ครับ
เขาจะนิยมเอาเครื่องหนึ่งจุดห้าไปทำแท็กซี่กัน
อ๋อ
อ่า
อา แท็กซี่สมัยก่อนเรียกว่าเป็นรถที่วิ่งกันทั่วเมือง ทั่วเมือง ทนอึด
ใช่
ทน ทะ ทนนานเลยใช่ไหม?
เอ่อ ก็ โอ้วิ่งกันหลักล้านกิโล
อา ครับ
คือเข็มไม้เนี่ย ตีวนสองรอบแล้ว ก็ยังอึดอยู่ยังทนอยู่
อา เออ
นะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเป็นเป็นนิยมเอาโคโรล่ามาทำแท็กซี่จนถึงทุกวันนี้
อ๋อ
อ่า
ถึงนี่ ข ขอบคุณมากพี่ ความรู้เลย ความรู้ ครับผม ครับผม.